ร้องเพลงนี้ด้วยกัน ข้ายึดมั่นในคำสัญญาขององค์พระคริสต์ข้าจะสรรเสริญพระองค์เสมอเป็นดี ข้าจะสรรยกย่องพระองค์ผู้ทรงมีฤทธิ์ยึดมั่นในคำสัญญาของพระเจ้า เชื่อถือเชื่อถือเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าผู้ช่วยเราเชื่อถือเชื่อถือ เราเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้า ข้ายึดมั่นในคำสัญญาที่ไม่เลวไหล แม้ความทุกข์อยู่รอบตัวข้าก็ไม่ตกใจ มีชีวิตโดยพระเยซูผู้ให้มีชัยยึดมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ด้วยกันเชื่อถือเชื่อถือเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าผู้ช่วยเราเชื่อถือเชื่อถือ เราเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้า ข้ายึดมั่นในคำสัญญาจะล้มไม่ได้ ฟังเสียงพระวิญญาณเรียกข้าทุกเวลาไป ข้าเต็มใจจะมอบทุกสิ่งกับพระผู้ไทยยึดมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าเราจะเชื่อเรา เชื่อถือ เชื่อถือเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าผู้ช่วยเราเชื่อถือเชื่อถือ เราเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งก็หนึ่งด้วยกันข้ายึดมั่นในคำสัญญาขององค์พระคริสต์ข้าจะสรรเสริญพระองค์เสมอเป็นดี สรรเสริญยกย่องพระองค์ผู้ทรงมีฤทธิ์ยึดมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าสรรเสริญพระองค์เชื่อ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  เชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าผู้ช่วยเรา โอ้ เราเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าครั้งหนึ่งเชื่อเธอ เชื่อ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  เชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าผู้ช่วยเราเชื่อถือเชื่อถือ เราเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้า ทดสอบด้วยกันข้ายึดมั่นในคำสัญญาที่ไม่ เลไล แม้ความทุกข์อยู่รอบตัวข้าก็ไม่ตกใจ มีชีวิตโดยพระเยซูผู้ให้มีชัยยึดมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าสรรเสริญพระองค์เชื่อถือเชื่อถือ ผู้ช่วยเรา เชื่อถือ เราเชื่อมั่นในคำสัญญา เชื่อถือพระองค์เชื่อถือเชื่อถือ เชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าผู้ช่วยเรา เชื่อถือ เราเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าครั้งแรกเชื่อถือ เชื่อถือ เชื่อถือเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าผู้ช่วยเรา เราเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าครั้งแรกเชื่อถือ โอ้ เชื่อถือ เราเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้า ข้ายึดมั่นในคำสัญญาจะลงไม่ได้ ฟังเสียงพระวิญญาณเรียกเขาทุกเวลาไป ข้าเต็มใจจะมอบทุกสิ่งกับพระผู้ไทยยึดมั่นในคำสัญญา ของพระองค์เชื่อถือเชื่อถือ ผู้ช่วยเรา เราเชื่อมั่นในคำสัญญา เชื่อ ผู้ช่วยเรา เราเชื่อมั่นในคำสัญญา เชื่อถือโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ผู้ช่วยเรา เธอเราเชื่อมั่น ขอเสียงผู้หญิงหนะครับ ขอเสียงผู้หญิงดังๆเลย เราเชื่อมั่นในขอเสียงผู้ชายหน่อย เชื่อถือเชื่อถือเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าผู้ช่วยเรา เชื่อถือ เราเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าเราพร้อมกัน โอ้ ฮาเลลูยา ช่วยเรา เราเชื่อมั่น โอ้เชื่อถือ เชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าผู้ช่วยเรา เราเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้า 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 ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา พระสัญญาของพระองค์เป็นจริงในชีวิตของเราเป็นจริงในอดีตในปัจจุบันและในอนาคตข้างหน้าด้วยเอเมนไหมพี่น้อง ฮาเลลูยา สรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา เชื่อถือเชื่อถือเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าผู้ช่วยเราเชื่อถือเชื่อถือ เราเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าครั้งหนึ่งเชื่อถือ เชื่อถือเชื่อถือเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้า เราสรรเสริญพระองค์ เชื่อถือ เราเชื่อมั่นในคำสัญญาโอ้ฮาเลลูยาเชื่อถือเชื่อถือ เชื่อถือเชื่อถือเราเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เชื่อถือเชื่อถือ พระเจ้าผู้ช่วยเรา เราเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้า เราเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้า เราเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า พระสัญญาของพระองค์เป็นจริงเสมอ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระองค์เอเมนไหมพี่น้อง พระสัญญาของพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระองค์จะเสด็จมาเพื่อเราทุกคนเอเมนไหมครับพี่น้อง ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ ร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับ เฝ้าเฉพาะพระพักตร์พระเย ซู แสนตื่นเต้นยินดีปรีดา ข้าเห็นองค์ผู้ทรงพระชนอยู่คือพระองค์ผู้ตายไถ่ข้า เฝ้าเฉพาะพระพักตร์พระเย ซู ซึ่งอยู่ไกลกว่าดาวบนฟ้า ข้าจะเห็นพระพักตร์ทรงราศีข้าคงเห็นพระองค์ไม่ช้า อีกครั้งหนึ่ง เฝ้าเฉพาะพระพักตร์พระเย ซู แสนตื่นเต้นยินดีปรีดา ข้าเห็นองค์ผู้ทรงพระชนอยู่คือพระองค์ผู้ตายไถ่ข้าเราสรรเสริญพระองค์ เฝ้าเฉพาะพระพักตร์พระเย ซู ซึ่งอยู่ไกลกว่าดาวบนฟ้า ข้า จะเห็นพระพักตร์ทรงราศี ข้าคงเห็นพระองค์ไม่ช้า เดี๋ยวนี้เห็นพระองค์แต่เพิ่นเพ้อ เช่นส่องในกระจกมัวมัว แต่ วันนั้นจะเห็นอย่างเต็มตาเห็นสง่า พระพักตร์จนทั่วเราสรรเสริญพระองค์ฟ้า เฉพาะพระพักตร์พระเย เราสรรเสริญพระองค์อยู่ไกลกว่าดาวบนฟ้า โอ้ จะเห็นพระพักตร์ทรงราศี ข้าคงเห็นพระองค์ไม่ช้าเฝ้าเฉพาะพระพักตร์พระองค์โอ้ เฝ้า เฉพาะพระพักตร์พระเยซู อยู่ไกลกว่าดาวบนฟ้า จะเห็นพระองค์ พระองค์ไม่ช้า ยินดีเมื่อเห็นพระเย ซู เวลานั้นสอบสาวสูญแล้วเรารอคอยพระองค์ ลึกซึ้งใจ กระจ่างแจ้งทางคนโกงเปลี่ยนให้ ตรงนั้น ฟ้า เฉพาะพระพักตร์พระเย ซู ซึ่งอยู่ไกลกว่าดาวบนฟ้า ก็จะเห็นพระพักตร์พระองค์ข้า จะเห็นพระพักตร์ทรงราศี ข้า คงเห็นพระองค์ไม่ช้า เฝ้า เฉพาะพระพักตร์พระเย ซู เราอยากเห็นพระพักตร์พระองค์จะเห็นพระพักตร์พระองค์ ข้าคงเห็นพระองค์ไม่ช้าเฝ้าเฉพาะพระพักตร์พระองค์ เฝ้า เฉพาะพระพักตร์พระเย ซู พระสรรเสริญพระองค์ข้า จะเห็นพระพักตร์ทรงราศี ข้า คงเห็นพระองค์ไม่ช้าเฝ้าเฉพาะพระพักตร์พระองค์ เฝ้า เฉพาะพระพักตร์พระเย ซู ซึ่งอยู่ไกลกว่าดาวบนฟ้า พระองค์สรรเสริญ จะเห็นพระพักตร์พระองค์สง่าราศี พระองค์ไม่ช้า ข้าจะเฝ้าตรงพระเยซู ผู้ทรงรักและทรงเอ็นดู เขาอยู่ตรงพระพักตร์ผู้ล้ำเลิศพระเยซู พระเยซูผู้ประเสริฐ โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ขอเฉพาะพระพักตร์พระองค์ จะเห็นพระพักตร์โอ้ฮาเลลูยา ข้าคงเห็น ข้าคงเห็นพระองค์ไม่ช้า พระพักตร์พระพักตร์พระเย ซู ซึ่งอยู่ไกลกว่าดาวบนฟ้า ข้าจะเห็นพระพักตร์ทรงราศี ข้าคงเห็นพระองค์ ไม่ช้าเฝ้าเฉพาะพระพักตร์พระองค์ เฝ้าเฉพาะพระพักตร์พระเย ซู อยู่ไกลกว่าดาวบนฟ้า โอ้ ข้าจะเห็น ข้าคงเห็นพระองค์ไม่ช้าข้าคงเห็น ข้า จะเห็นพระพักตร์ทรงราศี ข้า ข้าจะเห็นพระองค์ข้า จะเห็นพระพักตร์ทรงราศี ข้าเห็น พระองค์ ข้าจะเห็นพระพักตร์ทรงราศี ข้าคงเห็นพระองค์ ไม่ช้า ข้าคงเห็น พระองค์ ไม่ช้า ข้าจะเห็นพระพักตร์ทรงราศีข้าคงเห็น ไม่ช้า ข้าจะเห็นพระองค์ ขอโปรด เร่งเวลาเพื่อเราทุกคน รอคอยพระองค์ รอคอยพระองค์ เราไม่ได้นิ่งนอนใจกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะพระองค์ทรงพยากรณ์ไว้แล้ว ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเติมเต็มชีวิตของเราทุกคน ให้เราเชื่อมั่น ในพระสัญญาอันล้ำเลิศของพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ให้การทรงสถิตที่ล้ำเลิศเติมเต็มชีวิตของพี่น้องทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องท่านใดกำลังต่อสู้ กับสิ่งต่างๆในชีวิต ขอพระองค์ประทานชัยชนะแก่เขาในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า แต่ละคนเจอสิ่งต่างๆไม่เหมือนกันขอพระเจ้าตอบคำอธิษฐานแห่งจิตวิญญาณของเขา ฮาเลลูยาตอบคำอธิษฐานของเขา ให้เขายืนมั่น ยืนอย่างมั่นคง ในวาระสุดท้ายนี้ พระเจ้าเพราะนี่คือวันเวลาแห่งการทดสอบ วันเวลาแห่งการเขย่าให้ความเชื่อของเราสำเร็จสมบูรณ์ วันเวลา แห่งชีวิต สำหรับบรรดาคนทั้งหลายที่ซ่อนตัวเองไว้อยู่ในพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์ เอเมนไหมครับพี่น้อง บอกบอกต่อพระเจ้าได้ไหมครับฉันขอซ่อนชีวิตของฉันไว้ในพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์ ฮาเลลูยา ฉันขอซ่อนชีวิตของฉันไว้ ในพระวิญญาณแห่งพระเยซูคริสต์ฮาเลลูยา เพราะพระองค์ทรงเป็นชีวิตเอเมนไหมครับพี่น้อง พระองค์ทรงเป็นชีวิต ที่เต็มบริบูรณ์ โอ้พระ องค์ทรงเป็นชีวิต ของข้า พระองค์ทรงเป็นชีวิต ที่ครบบริบูรณ์ฮาเลลูยา พระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยง พระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยง ข้าจะไม่ขัดสนสิ่งใด อยู่ในพระเมตตาพระองค์ อยู่ในพระเมตตาพระองค์ ทุกวันเวลา ทุกวันเวลา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ ให้จิตวิญญาณของเรา ชื่นชมยินดีอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า มีเพลงบทใหม่ ในจิตวิญญาณของเราเสมอไหมแม่พี่น้อง ขอบคุณพระเจ้า